ฮะ โอ้โหยังกับอัศวินน่ะ ขี่งูเหรอนี่
มาขี่งูไปทุ่งมังกร
เหรอ โอเมก้ามาอ่านกฎซะก่อน ว่ากฎเขาบอกว่าให้เล่นยังไง อาจจะต้องไต่เชือกนะ ไต่เชือกขึ้นไปแล้วก็เหยียบตามนี้ หู
น้องอย่าผมนะ